สำหรับสเปคในวันนี้เนี่ยนะเราทดสอบไปแล้วในส่วนของตัว i3 Gen 10 1660 Super นะครับ วันนี้เราเปลี่ยน CPU ครับ ดังนั้นครับ CPU ครับจะเป็นตัวนี้ วันนี้เป็น i3 12100F ครับ โอ้โห อัปเกรดขึ้นมาเยอะพอสมควร ในส่วนของการ์ดจอครับ จะเป็น ASUS TUF Gaming นี่มัน 1660 Super แรม6 GB 192 ตัว OC ดังนั้นเครื่องนี้ 17,990 จาก iHAVECPU ตรงนี้ นี่คือ Warzone 2.0 มันคือ Full HD เว้ย ปรับเป็น Ultra เปิด FSR ที่ balance ตามสูตร frame rate นิ่งกว่าเดิม แล้ว 70 กว่าเฟรมตรงนี้ในการเล่นจริงๆ 70 70 80 เฟรม มีบางช่วงบางตอนก็ขึ้นไปถึง 100 เฟรม 90 เฟรม เห็นไหม ผมมองว่าเล่นได้ Full HD ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรเยอะเดี๋ยวเราไม่ต้องไปซีเรียสอะไรเยอะ ผลตอบรับมันก็น่าจะตามราคาของมัน แล้วก็จะดีเกินราคาอีกหรือเปล่า แล้วไปกันต่อครับที่FiveM เมืองแฟมประเทศ Framerate City ครับ กราฟิกตัวนี้เป็น Full HD on X2 ตรงนี้เห็นไหมเฮ้ย วันนี้ปรับสุดได้ว่ะ โอ้โห เห็นไหมพอเราออกมาตัวนี้ปุ๊บ เราจะได้ frame rate ที่มันแบบเขาเรียกว่าอะไรครับ อยู่คนเดียว 116 เฟรมเนี่ย18,000ก็โอเคแล้วป่ะครับเนาะ90 อย่างเงี้ยคือคนเยอะคนน้อยผมมองว่าไม่มีอะไรนะแรมกิน 13 กิกแรมกินเยอะจริงครับ เออเนาะนี่มันลื่นเว้ย อ่ะ ไปกันต่อครับที่ Hogwarts Legacy ฮะ Full HD FSR 2 เปิด balance ครับ ปรับ High อ้าวแล้วฮะ ได้แล้วนะ 80 70 กว่าเฟรม 79 เฟรม 81 เฟรม 77 เฟรมตรงนี้ ก็ถือว่าจบหรือเปล่าฮะ Marvel Spider-Man Miles Morales ครับ Full HD ครับ FSR Balance ครับ Quality ปรับ High โอ้โห จบเลยครับ เนี่ย100กว่าเฟรมนะ Full HD 80 90 เฟรมฮะ ปรับ High นะ นี่ test ดูคร่าวๆพอฮะ เราไปกันต่อครับ Forza Horizon 5 ครับ Forza Horizon 5 ปรับ Ultra Full HD 85 เฟรม 86 90 กว่าครับ ไม่ใช่ 80ครับแม่ เออ เฮ้ย โอเคว่ะ 81 เฟรม นี่ Forza Horizon 5 Full HD Ultra นะครับ ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องซีเรียสเอาต่อไปครับ Resident Evil 4 ครับ Full HD ครับ เปิด FSR เป็น balance ปรับภาพเป็น High อันนี้ Low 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 แม่โดนเขาแล้วให้กู 91 เฟรมโอ้ย 90 เฟรมที่ภาพก็ไม่แย่นะ เอาอะไรมาแย่วะเนี่ยคุณเสือฮะ Cyberpunk 2077 ครับ Full HD ครับ Texture เป็น Low ที่เหลือเป็นกลางครับ FSR เป็น balance ครับ เห็นปะ96 เฟรม 90 โอ้โห แล้ว Full HD ตรงนี้ฮะ เนี่ยเห็นไหมถ้าเกมมันไม่หนักหนาสาหัสจริงๆเนี่ยเห็นว่ามันทรงดีกว่า Gen 10 เยอะ ถ้าเกมไหนที่เกิดที่กิน CPU นะ นี่ test Cyberpunk อยู่นะเนี่ยโอเค เอาไปกันต่อครับที่ Apex Legends ครับ Full HD High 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 เนี่ย122 เฟรม 130 เฟรม เนี่ย 130 140 เฟรม ใช่ปะถ้าคุณเล่นแค่ Full HD นะ เครื่องนี้มันจบเว้ย 17,000 18,000 PUBG ครับ ต่อไปครับ PUBG ฮะ Full HD ครับ ทุกอย่าง Very Low Texture กับ Video Set เป็น Ultra เห็นป่ะ โอ้โห แล้ว Full HD แล้วภาพก็ไม่แล้ว Full HD แล้วทุกอย่าง Very Low Video Set Texture เป็น Ultra แล้วจังหวะตะลุมบอลกันทีม Deathmatch นี่ก็ไม่น่าเกลียดนะ 170 180 เฟรมคลิกขวากูเนี่ย แล้วจะเป็นยังไงวะเนี่ย แล้ว Full HD ปรับ High มาเดี๋ยว300 กว่าเฟรมได้ แล้ว Full HD 300 เฟรม เอาจอไหนไหนก่อน จะเอาจอจากไหนมาขับก่อน แล้วกูไม่ได้ซื้อปืนด้วยกูเอาปืนปกติยิงตายกูเสือแม่ ปืนไม่ต้องฮะต่อไป Red Dead Redemption 2 ครับ Full HD Texture เป็น High ที่เหลือเป็น Medium FSR เป็น Balance ครับ 102 เฟรม 103 เฟรมนี่ก็ไม่แย่นะ นี่สำหรับ Red Dead นี่ไม่แย่นะครับ ไม่แย่เลยฮะ โอ้โห โดนเต็มหน้าเลยอ่ะ SCUM นี่ก็ขอคร่าวๆเหมือนเดิมนะครับ กราฟิกเป็น Medium FSR เป็น Balance ครับ Full HD ครับ โอ้โห Full HD ปรับกลางแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะ 84 เฟรม 83 เฟรมครับ นี่คือ Full HD ครับ โอเคจบนะครับ นี่คือ SCUM ครับ ปรับกลาง FSR Balance ที่ Full HD สำหรับ SCUM นั่นเองครับ ดังนั้นครับ CPU ครับจะเป็นตัวนี้ วันนี้เป็น i3 12100F ครับ โอ้โห อัปเกรดขึ้นมาเยอะพอสมควร 4 Core 8 Thread Turbo 4.3 แล้ว Cache ไป 17 Motherboard ครับ MSI Pro H610ME DDR4 RAM จะเหมือนเดิมครับ จะเป็น 16 GB DDR4 Kingston Fury Beast ครับ ความจุ 16 GB และ bus 3,200 MHz ครับ ในส่วนของการ์ดจอครับ จะเป็น ASUS TUF Gaming GTX 1660 Super RAM 6 GB 192 ตัว OC Power Supply ASA ครับ 550 วัตต์ 80 plus bronze ตรงนี้ Storage จะเป็น Lexar NM620 ครับ 256 GB Read Speed 3,500 เมกตรงนี้ครับ เคสเนี่ยเป็น MSI Vampiric 100R CPU Z ครับ นี่คือ i3 12 100F Socket LGA 1710 Nanometer ครับ 4.3 GHz Turbo 4 Core 8 Thread Cache รวมกันเนี่ย 17 เมก SPD RAM Kingston Chip Micron Bus 3,200 MHz ครับ กราฟิกครับ เป็น GTX 1660 Super จาก ASUS TUF Gaming TDP กินไฟน้อยจัดเลย 125 วัตต์ ในแรมให้มา6 GB GDDR6 จาก Hynix 192 CUDA ทั้งหมด 1408 ครับ bus width 192 บิตครับ bandwidth อยู่ที่ 336 กิกครับ ดังนั้นก็ตามนี้แหละ ผมมองว่าเครื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเครื่องที่ผมเองนั้นแนะนำและผมมองว่าคือใครที่ชอบ Intel อ่ะ คุณก็ได้ Intel 72 ไง happy ยังประมาณนี้ครับ จาก iHAVECPU ฝากไว้ด้วยฮะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ถ้าคุณชอบคลิปนี้ครับ มีความสุขมากๆครับ ทานข้าวให้อร่อยด้วยครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ